เขามีที่เที่ยวใหม่ทางเลือกใหม่เรียกว่าบาร์โฮส
ใช่ครับธรรมดาเคยเยี่ยวที่บาร์โฮสไหมครับ
อืม เที่ยวเหรอคะ
เที่ยว
ผมก็บอกว่าเที่ยว
เที่ยว
คุณหูหาเรื่องผมไปเลยนะครับเนี่ย
โอ้โห
ขอโท
ครับ
ษ
วันนี้กูมามุกนี้กันเลยกันนะ
โอเคโอเค
วันนี้คุณเป็นตัวเชี่ยอะไรครับเนี่ย
ครับผม อันนี้ผมไม่ได้ฟังผิดใช่ไหมครับ
ผมก็บอกว่าคุณเป็นตัวเชี่ยครับ
ผมเป็นตัวเชียร์ไงเชียร์ให้น้องก็บอ
ครับ
อ๋อ
กว่าสนุกกับรายการ
cheer up cheer up
ผมบอกว่าเชียร์
ใช่ครับ
อืม
ก็ผมก็ฟังว่าเชียร์ครับ
ครับ
จ้ะ
ใช่ฮะ
จ้า
เอาละครับ
จ้ะ
นั่งลูบขาหนีบทำไมครับเนี่ย
เดี๋ยว
เสียวเสียวดี
บาร์โฮสครับ
โอ้ย
บาร์โฮสนั่นคืออะไรต้องให้ปุ้ยปุ้ยอธิบายก่อน
มาโฮสเหรอ
คืออะไร
แล้วพี่บุ๋มกับพี่เพชรอ่ะเคยไปเที่ยวแบบว่าคือโยตี้ไหมเล้าไก่อะไร
เล้า ไปประจำพี่ภูมิไปวันเว้นวันเลย
ละ
เหรอ
ใช่
วันฝนตกกับวันฝนไม่ตก
โอ้โหไปมันทุกวันเหอะ
ไม่มันก็คือเรียกอะไรเราเป็น มีอายุแล้วไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์อะไรเงี้ยมัน
แก่แล้ว
อ
ไม่ไหวมันเหนื่อย
ย่าใช้คำว่าเราสิครับมันหมายถึงคุณคนเดียวผมยังไม่มีอายุเลย
มึงด้วย มันก็คือแบบว่ามันไปมันสบายผ่อนคลายไง
อืม
บาร์โฮสเนี่ยมันก็คือคล้ายๆกับ cocktail lounge สำหรับผู้หญิง ไปถึงก็จะมีหนุ่มๆหน้าตาดีๆมานั่งพูดคุยเจาะแจ๊ะด้วย
อ่า
แต่ข่าววงในได้ข่าวว่าเมื่อกี้บอกว่าเพื่อนเราชอบไปเที่ยวที่นี่
อ่าค่ะ
แล้วผู้ชายส่วนใหญ่เป็นเกย์ในนั้น
เห็นเขาบอกว่าผู้ชายส่วนใหญ่อะเป็นเกย์แล้วเหมือนกับว่าเขาแอบอะพี่เป็นใบอะเป็นใบอะเป็นใบใบมาเลยอะ
อ๋อแอปแมน อ๋อ
เป็นไปแล้วแต่ผู้หญิงมันต้องมี sense ดิมันไม่รู้เหรอ
ไม่รู้โง่
มันไม่ได้กินนะกิน
ไม่รู้
ตุ๊ดๆเนี่ย
ไม่แล้วอย่างของเราเนี้ยถ้ารู้ว่าคนที่เรากิ๊กด้วยหรือคบด้วยเนี่ยเป็นเกย์
อืม
เราโอเคไหมเพราะเดี๋ยวนี้ดาราเกาหลีด้วยเป็นตุ๊ดเป็นเกย์แต่คนก็กิ๊กกันนะ
คบหมอไม่เอาอ่ะ ไม่เอาไม่อยากม
แต่เขาแอปแมนได้นะ
ี สามีที่มี
เป็นเมียคนอื่น
อ๋อแล้วถ้าระหว่างให้แฟนเราไปมีชู้เป็นผู้หญิงกับไปมีชู้เป็นเกย์เลือกอะไร
เออโอ้ยนะ เออ ไม่ได้ไม่เอาเลย
ไม่ได้ทั้งคู่เลย
อืม
ต้องเอาอ่ะ
มีได้แต่อย่ามีนะ
ต้องเอา
อ่า
ต้องเลือก
ต้องเอาเหรอโอ้ยตายตาย
ให้เขาไปมีวันหนึ่งอะเปิดประตูคอนโดไปเจอมันนอนกอดกับชะนีหรือเปิดไปกำลังสอยตูดกับไอ้ผู้ชายรับมึกอยู่เอาไหน
อะไรวะ แรง ขอเอาชะนีดีกว่า
ขัดพ่อ
เอาชะนีดีกว่าเคยเจอเหตุการณ์อย่างนั้นไหม
อ๋อ
ยัง
ยังไม่เคยเจอ
อย่าเจอเลย
เดี๋ยวก็เจอสักวันเดี๋ยวก็เจอ
เดี๋ยวเถอะ
ถ้าคบพวกพี่อะเดี๋ยวก็เจอเอง
สักวันเดี๋ยวก็เจอ อ๋ออันนี้กลับมาที่บาร์โฮสเนี่ยก็คือไปอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะป๊อปผู้ชายกลับบ้านได้ไหม
ที่ที่เขาไปใช่ป่ะ ออฟไม่ได้นะแต่เขาอาจจะมีนอกมีในกันอันนี้เราก็ไม่รู้แต่เพื่อนน่ะไม่เคย
อ๋อ จีบในรอบแล้วไปต่อนอกรอบไง
อ่า อะไรอย่างเงี้ย
และเพื่อนๆหนูที่ไปเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงแบบว่าหน้าตาดีทำพริตตี้หรือมันเป็นพวกขี้เหร่หาสามีไม่ได้
มันก็คละคละอะค่ะ
มีสวยๆไปไหม
สวยๆไหม
สวยๆก็มีนะแบบพวกอยากลองอยากได้อยากลองอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคนที่แบบว่าแบบขี้เหร่ก็แบบมันหาไม่ได้อะพี่ทำไง
อันนี้ก็ไปเพซะเลย
ถูก
เงินตีหัว
ใช่
หาผัวเข้าหาชีวิต
แต่จริงๆแล้วมันก็เปรียบเหมือนกับค็อกเทลเล้าผู้ชายเลยว่างั้นเถอะ
ครับ
อืม
หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเล้าผู้ชายเนี่ยมันมีแต่ผู้ชายแก่ๆเสียๆหรือเปล่าก็จริงๆก็ไม่ใช่นะ
ครับ มันก็มีวัยรุ่นไปบ้าง
มี
หล่อๆรวยๆก็ไปกันนะ
ใช่ เดี๋ยวมองมาทางนี้ดิ ผมไม่เคยเที่ยวผมไม่เคยเที่ยวสถานที่พวกนี้ครับ
ใช่คุณข้าม step ไปเลยไม่ต้องพูดคุยไม่ต้องเล่นเกมเต๋าไม่ต้องกินเหล้าด้วย
ใช่ครับ
อาบน้ำเลย
ผมเป็นคนรักสะอาดผิดเลยครับ
ดีค่ะ
เออ
ผมเป็นคนรักสะอาดทำไมไม่ชอบมาขายว่ากูชอบอาบน้ำวะเนี่ย
ถามด้วยแล้วกันว่าผู้ชายในสเปคของเราเนี่ย
ครับ
เราชอบแบบไหน
ผู้ชายในสเปคเหรอคะ
ครับ
ครับ
สเปคแบบจริงๆอะ
จริงๆเลย
ขอแบบหุ่นดีๆ
ดี
ขาวๆ
ขาว
ครับ
ขาวๆอย่างงี้
ชอบขาวๆใช่ไหม
อืม
ยังไงต่อหุ่นดีๆหุ่นดีๆนี่คือยังไง
แล้วก็ต้องแบบว่าแบบมีกล้าม
อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้เรียกหุ่นดีไหมไอ้ภูมิเนี่ย
แต่ไม่ ยังไงไง ไหนดูดิ
ดูดิ
หัวนมดำนิดนึงนะ
ไม่เอาอ่ะชอบสีชมพู
หัวนมสีชมพูก็ได้
ทาสีเอาเลย
สีชมพูมาดูทางนี้นี่สีชมพูเลย
อะไร
เข็มขัดข้างในพี่สีชมพู
ของพี่เนี่ยข้างล่างพี่เนี่ยนิโกนะเว้ย
อุ้ย
อะไรนิโกดำเหรอ
ดำ
อะไร
โอ้โห ยาว
เดี๋ยวโดนอำมาไม่เอา
ยังไงต่อยังไงต่อ
แล้วก็ ต้องเอาใจเก่ง
เอาเก่ง
กวาดบ้านถูบ้าน
โอ้โห
โอ้โหหาผัวหรือคนใช้วะเนี่ย
ซักผ้า
ผมช่วงนี้เลยเนี่ยช่วงนี้คนใช้พม่าบ้านพี่หนีกลับบ้าน
หนูหาได้นะ
จริงป่ะ
จริง
ซักผ้า
เอา
เออ
จริงเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยว
จริง
ขอติดต่อเรื่องคนใช้ก่อนแป๊บนึงเดือดร้อนมากเลยครอบครัวผม
ครับ
อืม
ขอจ้างผัวเราเป็นคนใช้ที่บ้าน
ไม่เอาเอาคนใช้ผู้หญิง
เห็นเก่งเหลือเกินถูบ้านเช็ดบ้าน
อืม ได้
จริงเปล่า
ก็อะไรที่เราทำได้เขาก็ต้องทำได้พี่ใจหนูก็ใจอะใจเวลา
ไม่ใจ
อยู่แหละ
ไม่สิผู้ชายมันมีหน้าที่หาเงินมาจุนเจือครอบครัวเนี่ยให้มัน
สำคัญ
อืม
ไปถูบ้านเงี้ยมันไม่เหนื่อยแย่
สำคัญมากขนาดไหนที่สมัยนี้ผู้ชายต้องมีตังค์
สำคัญสิคะ เพราะผู้หญิงอะต้นทุนชีวิตสูง
แต่งหน้าทำผมทำเล็บเล็มเหมยอะไรโอ้เยอะแยะหมดเลยครับ
อ่า ฮะ อะไร
เล่มเหมยไม่ได้ครับ
ดอกไม้ไง
ไม่จะขยายความครับ
มนรักดงดอกเหมยไม่เคยดูเหรอ
ไม่เคยดูฮะ
อ๋อ
ก็ซื้อก้นเหมยมาเล็มเล็มว่าคิดอะไร
ดงเหมยดกเหรอครับ
ไม่อยากเห็นอะ
อันนั้นแว็กออกก็ได้
ที่ในช่องฟรีทีวีก็ฉายกันอยู่
มนลักดงดอกเหมย
ใช่เข้าไปนี่โอ้พันกันลุงลังเลย
เป็นชื่อจันทานมากนะครับ
โอ้ยอะเข้าเรื่อง อย่างเราเงี้ยน่ารักน่ารักเงี้ยเที่ยวไหนเผื่อคุณผู้ชมดูอยู่จะตามไปเจอ
ไปด้วยกันปะ
ผมรู้แล้วแหละไม่ต้องบอกก็ได้
คืนนี้
ไปไหน
ทุกคนในที่ออกรายการเราบอกว่าวิบหมดเลย
วิบ ใช่แต่พวกพี่ไม่กล้าไป
วิบไม่ค่อยชอบเพราะมันดูดบุหรี่ข้างในได้ค่ะมันเหม็น
เอาเลย
จับมือเลยจับมือเลยเป็นที่เดียวที่พี่ไม่ไป
ทำเหม็น ไม่เอาอ่ะ
ไปไหน
ไม่ค่อยชอบ
ไปบ้านพี่ไหมเออใช่ไหม
นั่นปาร์ตี้อะปาร์ตี้อะเดี๋ยวเธอนั่นแหละ
ดูบุหรี่รอบบ้านใช่ใช่
ไปถ้าจะไปเที่ยวพี่เพชรจ้าก็เนี่ยเขาก็ไปไม่กี่ที่หรอกธาราวดี <laughs> ตลอด
เอ๊ะยังไง
โพไซดอนเนี่ยไปสองสามที่
อ๋อใกล้บ้านเลยโพไซดอนนะ
พี่เป็นพวกศรัทธาแล้วก็เชื่อในเทพเจ้าเถอะ
อ๋อดีค่ะดี
โนอายอันหนึ่ง
ผมว่าโอ้ สัตว์นรกไปแล้วสัตว์นรก
เอ้าไปเที่ยวไหนกันเที่ยวไหนเที่ยวไหนสาวสวย
ถ้าไปเหรอคะ เหนื่อยไหมเวลาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ก็ต้องไปนั่งเล่น
อ๋
ไม่เคย
อ๋อ
อ
ได้นั่งสักที
มันไปแล้วมันสนุกตรงไหนมันแน่นคนเยอะ
มันดีตรงมันแน่นไงพี่โอ๊ยโอ๊ยแน่นแน่นอะไรเงี้ยเออ
มันได้คนนู้นเบียดคนนี้เบียดอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่
พวกพี่อ่ะวันนั้นอ่ะจะไปมี choice คือไปนั่งเล่นไปมิวใช่ไหม
ค่ะ
ฟังกี้
แล้วฟังกี้เราเป็นผู้ชายอายุ30กว่าเราไม่รู้เลยนะว่าตลาดผู้หญิงอ่ะในนั่งเล่นมันต่างกับในฟังกี้ไหม
คือที่พี่ได้ยินมาคือนั่งเล่นเนี่ยที่พี่เพชรจ้าอธิบายพี่คือ
อ่า
จะเป็นเด็กปี1ปี2 ฟังกี้อาจจะปี3ปี4
อืม
first jobber
จริงๆมันคละนะ
คลากันเหรอ
แล้วแต่อารมณ์
แล้วเที่ยวถึงกี่โมงถึงจะเลิกเที่ยวบางคนตี 5
อ๋อถ้าเที่ยวใช่ไหมคะ
ยังรู้ ครับ
ส่วนมากถ้าเที่ยวจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย
ไปทุกวันเลยเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
อ๋อในจังหวะระหว่างวันธรรมดา
หมายความว่า ศุกร์เสาร์มันคนเยอะไง
อ๋อมันไม่ไหวเหรอ
อ๋อมัน
ไม่เบื่อมาโอเคแน่นแน่น
ไม่ไหวจริงๆ ถ้าเป็นประมาณแบบ
จันทร์
กลาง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  weekday อะพุธ
weekday weekday
จันทร์พุธ
พฤหัสกำลังดีคนไทยนี่ก็แปลกเนาะก็เที่ยวได้ทุกวัน
ใช่
เที่ยวได้ทุกวัน
จริง
หนูนี่อาทิตย์หนึ่งกี่วัน
ประมาณถ้าช่วงน้ำท่วมนี่ไม่อยากจะพูด
อ๋อไปได้ทุกวัน
ทุกวันเลยเหรอ
เลย
ไปกันกี่คนกลุ่มผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่สวยๆรวมตัวกันนี่ไปกี่คนกี่คน
ใช่เขาบอกว่าผู้หญิงสวยๆ5 คนรวมตัวกันขึ้นไปอ่ะ
ไอ้ยา
มันจะ up degree ความสวยได้30%
จริงจริงจริง
จริงจริง
มีสปอนเซอร์เลี้ยงเหล้าไหม
ไปปะล่ะ
ไป
ไปคืนนี้เลยแล้วกัน
อยากเป็นปะล่ะ ไปจ่ายให้หน่อย
ได้แลกพินก่อน
โอเคป่ะ
สบายเลยแลกพินกันก่อนนะ
โดนกูมอมแน่อย่างนี้
<laughs>
โดนกูเป่ายิงฉุบน็อกลากขึ้นรถแน่
โอ
เฮ้ย้
ย
ปะโท
อย่าดูถูก
กูว่ามึงอะน็อกแน่ไอ้ภูมิ
อย่าดูถูกคนแก่ตัณหากลับแถวนี้
<laughs> คนแก่กลัดมันเนี่ยคน
ขีดเส้นใต้อันหลัง
วิชามารมันเยอะนะเว้ย
เฮ้ย
อ่ะแล้วระหว่างเมื่อกี้ถามสเปคหนุ่มชอบรุ่นเดียวกันหรือว่าโตกว่าหรือว่าเด็กกว่าเพราะนั่งเล่นเนี่ยเห็นมีแต่เด็กวัยรุ่นเที่ยว
จริงๆแล้วอ่ะจะชอบคนที่ถ้าเด็กกว่า
อืม
ก็อย่าเด็กกว่าเกิน2 ปี
อ๋อมีเกณฑ์อายุแล้วถ้าโต
ปุยปุ้ยอายุเท่าไหร่
ถ้าโตกว่า
ไปถามผู้หญิงได้ไงอายุ
ให้ผมเดานะ
ถามไซส์นมมันง่ายกว่า
80
26
ไล่เลี่ยประมาณนั้น
28
โอ้
โอ้ย
ยังไม่รีบ
เออ
ประมาณอยู่ในข่าวๆนะรุ่นเดียวกันไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้
เขา จ้าภูมิสวัสดีจ้า
<laughs>
โอเคเป้
เอง
คือไม่เล่าเป้
โอเค
โอเค
อ่ะแล้วมันเกี่ยวไหมว่าเวลาที่เราไปเที่ยวกันเนี่ยเราต้องชวนแต่เพื่อนสวยๆไอ้เพื่อนขี้เหร่ไม่ชวน
ก็ชวนก็ได้นะแต่เรามาจับเขามามิกเขาให้เขาสวยไง
จับ modify
เออ
ถูก
ใช่
ชอบแต่งหน้าแต่งตัวให้เพื่อน
อ่า
เหรอ
ไม่รู้อ่ะเป็นคนที่แบบอยากให้เพื่อนสวยอะค่ะ
บางคนถ้ามันไม่รอดจริงอะ เอาถุงกระดาษคลุมหัวได้ไหม
อย่าไปเลยถ้างั้นก็
พูดถึงเรื่องผู้หญิง5 คนเนี่ยรวมตัวกัน
อ่า
คิดถึง5นางฟ้าเลยนะเป็นไปได้ไหมถ้าสมมุติว่ามีผู้ชายหนึ่งหล่อนะครับสเปคเราเลย
ว่า อืม
featuring กับเราไปแล้ว
หืม
นะแต่ว่าเพื่อนเราอยากจะได้ของของเรา เพราะว่าเพื่อนเราก็สวยเหมือนกันนี่
อ่า
แล้วผู้ชายของเราก็ไปเล่นด้วยเหตุการณ์นี้เราจะทำยังไง
ของเก่าเราใช่ป่ะคะ
ของ
ถูกต้อง
อยากได้ก็เอาไปดิ
เก่าเรา
เอาไป
แต่ของเก่าเพื่อนหนูไม่เอานะ
เหรอ ไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์กันได้เหรอ
ก็นี่โอนกันแล้วนี่ไง
ก็อยากได้ก็เอาไปสิ
เธอไม่ว่าแต่ว่าเธอไม่กิน่ของเขาแน่
ไม ถูก
แล้วส่วนใหญ่เขาโอนกันได้ไหมเขาโอนกันไหมเพื่อนๆในเพื่อนๆไม่โอนกัน
ไม่อร่อย เขาก็ไม่ค่อยโอนกันนะคะ อ่า
แต่ถ้าผู้ชายวิชามันมารจริงอ่ะเหมือนที่คุณเคยเล่าให้ผม
เพื่อนของผมเนี่ยที่อยู่อเมริกาเล่าให้ฟัง
อ๋อ
ครับ
ห้านางฟ้า
ห้านางฟ้า
สอยเรียบมาแล้ว
ไม่ใช่ผม
เพื่อนคุณไงเพื่อนคุณไง
5-1เหรอ
ไอ้บ้า
เป็นเพื่อนรักกันอ่ะ
เขาเรื่องอื่นดีกว่า
เพื่อนรักกันห้าคน
<laughs> อยากรู้
เปลี่ยนชุดดีกว่า
สอยเรียกมาแล้วอ่ะนี่
เพื่อนผมที่อเมริกา
จริงอ่ะ
ใช่นี่
อ่
อะไรฟัง
เขาเก่งมาก
า
น้องปุ้ยปุ้ยครับเรามาเลือกชุด
เขาเก่ง
จ๋า
กันดีกว่าครับ
ผมขอเลือกชุดนะครับ
ผมเลือกไว้แล้ว
ไม่ใช่อันนี้
อันนี้เป็นอันไว้อันล่าง รัดไว้
เหมือนซูโม่เลย
ครับ
รัดไว้อย่างนี้นะครับ พี่อาจจะดูใหญ่แล้วมันไม่ค่อยสมดุล
ผมเลือกสองชุดนี้ครับ
โอ้โห
โอ้ได้ใส่ยังไงใส่ไง
ครับ
เออตัวนี้สวยนะ
ตัวนี้น่ารัก
น่ารักน่ารัก
ใส่ดูนะ
เหมือนแมงกะพรุน
ตัวนี้ใส่ไง
ครับ อันนี้ใส่อันนี้นะครับ
ครับ
ยอมอีกแล้ว เหมือนตะปิ้งตะปิ้งสมัยก่อน
อย่างนี้น่ารัก
น่ารักอ่ะสีแดง
ใช่งั้นพี่ก็ขอเป็นสองชุดนี้
โอ้โห
ฆ่ากันเลยดีกว่า ไหนจ๊ะ
ไม่มีอะไรครับ
น้องปุ้ยปุ้ยธรรมดาชอบแต่งตัวแนวไหน
ชอบแบบน่ารัก
น่ะ
สีชมพู
สีปกกับสีชมพู
อ๋อหวาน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 
อะไรอย่างนี้
แล้วเรารู้ไหมว่าวิธีการแต่งตัวแบบไหนทำให้มีหนุ่มๆดึงดูดเราที่สุด
ทำให้ผู้ชาย
ถ้าวันไหนแต่งหน้าเยอะเสื้อผ้าก็ไม่ต้องเยอะ
อ๋อเหรอ
เหรอ
ถูกถ้าวันไหนเสื้อผ้าเยอะหน้าก็
อย่
drop ลงไป
อ๋อเหรอ
างวันนี้เรียกว่าแต่งเยอะไหมอย่างนี้แต่งเยอะ
ไม่งั้นมันจะเยอะเยอะ เยอะมาก
อย่างนี้เรียกว่าเยอะอ๋อ
<laughs> เยอะมาก
มันห้ามโดดเด่นไง
โอเค
ใช่ค่ะ
มันต้องไม่ห้ามโดดเด่นหมดต้องมีจุดโดดเด่นเราไปผับทุกทีมีคนขอเบอร์ทุกทีป่ะ
อืม โอ้ยมันก็ต้องมีดิ
ผมว่า ทุกวันแน่
ทุกทีเลยเหรอ
ก็แปลกๆอะค่ะ
วันไหนไม่มีนี่เสียเซลไหม
ร้องไห้กลับบ้านนะอุ๊ยล้อเล่น
จริงมั้ย เยอะที่สุดในวันหนึ่งเข้ามาจีบกี่คน เอาสถิติเลย
6
6 คนเลยเหรอ เฉลี่ยกี่คน
เฉลี่ยคืออะไร
เฉลี่ยคือไปทุกทีจะมีประมาณกี่คนมาขอเบอร์
คุณคุยเรื่องบ้าอะไรอยู่เข้ามาเปลี่ยนชุดมาเนี่ยไปคุยมานี่มา
ประมาณ
แน่ยังจะคุยต่อย
ขำๆมันก็ 2 คน
เหรอ
แต่มีแบบ
เขามาเปลี่ยนชุดได้แล้วเร็วมามามา
เอาไปเอาไงเอาไงเอาไง
เมีย
คุณอะไร
แล้วหนูไปแก้ผ้าก่อน
คุณแล้วคุณนักหนาถึงเวลาของผมแล้ว มานี่มาเข้ามา
เอา2 ทีนะ
หนูไปทำเรื่องสำคัญก่อน
โอเคค่ะ
มือก็ออกมา
ฮะ
สุดแรง
ข้างในนี่กูมาดูว่ามันมีแมงสาบหรือเปล่าเป็นห่วงน้องเข้ามานี่เข้ามานี่
อ๋อ มีดอกบัวด้วย
มีไหมครับแมงสาบ
ยุ่งเหรอยุ่ง
ครับ
ปีเตอร์
เอา กูเข้าด้วยก็ได้เว้ย3 คนออนละเวง
เฮ้ยออกไป บ้าไง
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับเราขออนุญาตให้น้องปุยปุ้ยเนี่ย
เปลี่ยนเลยเหรอ
ได้มีโอกาสแก้ผ้าก่อนนะครับ
ไม่ใช่แก้ผ้าเขาเรียกว่าเปลี่ยนชุดครับ
อ้าวแล้วก่อนเปลี่ยนเขาต้องทำอะไรครับ
ถอดเสื้อครับ
แถวบ้านคุณเรียกแก้ผ้า
โอ้โหต่ำมาก
แล้วก็เดี๋ยวค่อยใส่เสื้อผ้ากลับมาใหม่ <laughs> ผมยังพูดไม่จบเลยให้น้องเขาแก้ผ้าแล้วใส่เสื้อผ้าใหม่เข้าไปก่อน
ครับ โอ้
หูคุณนี่หาเรื่องผมเลยนะครับ
เอาละครับเอาเลยครับเต็มที่ครับ
เอาเลยเหรอครับ ครับพี่
ผมขอก่อนครับ
ครับผม นะ
เฮ้ย
จะเป็นเวลาเดียวนะครับที่หนุ่มๆยอมรับครับกูเล็กกูเร็วขอกูก่อน ธรรมดาแล้วก็บัฟกันจังคุยกันจัง
แต่ผมเนี่ยนะคุยกับน้องเขาเนี่ยหลายคนที่เป็นวัยรุ่นเที่ยวถึงตี 5ไม่รู้ก็มีแรงเที่ยวมาอย่างไหนนะคุณยืนไหวไม่ถึงตี 5เนี่ย
ครับประมาณเที่ยงคืนผมก็ไม่ไหวแล้ว
แต่กรุงเทพเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่ที่ตามต่างจังหวัดที่ดูอยู่เนี่ย ผมว่าเยอะนะเพราะต่างจังหวัดเขาค่อนข้างจะฟรี
ครับ เขาวัยรุ่นกว่าเรา
ใช่ไหม
อยู่ได้ยันสว่างเลย เนี่ยร้านลาบเนี่ย
ร้านลาบ
ร้านลาบไหม
อยู่จนพระบิณฑบาตเลยบางที่
พระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นยังล่อกันต่อเลย คือจริงๆแล้ว
ล่ออะไรครับ
ครับลาบไงครับล่อลาบ
อ๋อล่อลาบ
คุณนี่หาเรื่องผมอีกแล้วเหรอครับ
ตกใจหมดเลย
ครับ
โอ้ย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 
ให้ดูภาพเรือนรางก่อน
โอ้ย
น้องปูต้องเดินเข้ามาใกล้ๆผ้าหน่อยนะคะ
ยัง
เอ
ใกล้ๆอีกนิดนึง้นะคะถ้าไม่ใกล้ผ้าผ้ามันจะเข้าไปใกล้หนู
ย
ใส่ไม่ได้
อ๋อน้องก็ใส่ไม่ได้
ช่วยไหมมีอะไรให้ช่วยไหม
คุณจะยุ่งอะไรน้องเขาฮะ
ช่วยตัวเองอยู่ค่ะ
ช่วยตัวเองอยู่เหรอ
โอ้ย fishing ตวัดเบ็ด
สเปคคุณไหมสเปคคุณไหม
ได้ครับ
น้องคนนี้อะไรคือได้ครับได้อะไรครับ
ได้เลยแหละครับอย่างนี้
ได้เลยเลยครับ
ไม่ใช่ครับ
ปกติเรทสเปคคุณนี่อายุเท่าไหร่ครับ
โอ้ของผมนะครับผมคำไม่มีหางก็ได้หมดครับ
โอ้โหไม่เลือกเลย
ผมไม่
เรียกว่าสัมสอนมากเลยนะ
ครับ ผมไม่ได้คิดมากไม่ได้ซีเรียส
ไม่ได้คิดมาก
ทุกวันนี้เนี่ยสังคมเรา ผู้หญิงขาดความรักเยอะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ถ้าเรามีความรักที่เหลือสามารถจะแบ่งปันได้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับ
ไม่ถึงรักร่วมเพศเหรอฮะ ผมอยากรู้จริงๆผู้หญิง30คุณไหวไหม
สามสิบยังแจ๋วอ่ะ
30ยังแจ๋ว
อัมพภาละอัม
30 ไหวไหม
พภาเนี่ยครับ
30ไหวไหมคุณอย่าไปใส่ชื่อนู่นนั่นนี่เอาผู้หญิง30คุณไหวไหม
พี่
ไหวครับครับ
จ๋า
ซีมันหลุด ขอชุดใหม่ได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อคุณเอาชุดแมงกะพรุนให้น้องเขาดิ
ไม่เอาได้ไหม
ชุดแมงกะพรุน
ไม่เอา
เอาชุดอื่นก็ได้ชุดอื่น
งานเข้าอ่ะ
งานเข้าแล้วอันนี้ เอาเว้ย เอ้ยเอาเว้ย
มีตัวอื่นไหมอ่ะ
วันนี้ลาบลอยวันนี้ลาบลอย
โอ้แม่เจ้า
อันนั้นไว้ผูกหัวนมแล้วครับนั่น
ผ้ากันเลยดีกว่า มีเป็นเดรสไหมคะเป็นเดรสแต่
ไม่มีแล้วครับหมดแล้วครับ
อันนี้
รีบเก็บเลยนะ
นี่เป็นเดสนี่ไง
นี่ครับอันนี้ไว้คาดหัวนมครับ
สีเทานี่เหรอ อ๋อนี่ ได้อยู่นี่ได้อยู่
ที่เหลือไม่ได้ซ้ายไม่ได้
ได้นี่
ผมดูซ้ายแล้ว
ได้ทีมงานบอกอันนี้ได้
เนี่ยเดี๋ยวได้
ได้แต่มึงไม่ให้น้องเขาใส่กูรู้ไอ้เลว
ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ครับ
ตัวนั้นน่ะได้
ตัวนี้เขายังไม่ได้ซักมาสกปรก
ไม่ใช่ตัวนี้จริงเหรอ
จริงใส่เลยแมงกะพรุน
โอ้ยเจ็บปวดอ่ะ
อ้าวคุณอะว่าไง30คุณไหวไหม
ไหวครับ
35
ไหวครับ
40
คิดก่อน
ผู้หญิงอายุ40คุณไหวไหม
อาจจะพอได้
พอได้
นี่คือพูดถึงเรื่องเอามาทำแฟนแล้วมาทำอะไรครับ
ผสมพันธุ์ครับผสมพันธุ์ผมอยากรู้จริงๆ45
วันก่อนผมเจอ35คนหนึ่งใช้ได้อยู่
35ข้ามไป45
ไม่ไหวนะ
ตอนนี้อาป้าร้านลาบที่กำลังลุ้นอยู่เลยอาภูมิจะไหวไหม45อาภูมิไหวไหม
45นะครับ
ครับ
โอ้โหมีอะไรกันน้ำหมากกระจาย
45น้ำหนัก70กว่า เอาดูให้น้องก่อนเลย
เอ้าเสื้อก็ยังไม่ได้ซักตัวนั้น
รักพี่ขึ้นมาเลยใช่ไหม
ที่สุด
ดีมาก
เอาล่ะเราจะให้น้องเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาให้มาแก้โชว์ดีไหม
ดีครับ ดี
งั้นเดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวเราพักกันวืบหนึ่งคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาเนี่ยมีการเล่นเกมกันทายคำถามด้วยใครแพ้ถอดเสื้อผ้านอกจากนั้นแล้วนะครับเราต้องเรียกว่ามีบทลงโทษด้วย
ครับ
อาจจะเป็นเรื่องของเราเน้นเรื่องของสุขภาพดีในรายการ
เช่น
ให้น้องเขาวิดพื้นโชว์ได้ไหมครับวันนี้
โอ้โห ได้ดี
แก้ผ้าวิดพื้นโชว์
แก้ผ้าเตียคุณเลยครับวิดพื้นเฉยๆก็พอแล้วเอาละครับเดี๋ยวตอนนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับรายการ SexyQ